อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมนะครับเซียนแว่นโคราชนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ก็อยู่กับ ป๋าหลองนะครับ หรือว่าพี่หลองของเรานะครับผม
ครับสวัสดีครับผม ครับ
พี่หลองมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับเอ่อการตัดสินยอดมวยไทยใน
ไป ทุกวันนี้ป่ะ
ยอดมวยถ้วยพระราชทานในปีนี้พี่หลองมีความคิดเห็นยังไง ระหว่างชายล่ากับ เพชรจักรจันทร์
ส่วนตัวผมนะครับไม่ขอพูดอะไรแล้วไม่ขอโทษนักมวยนะครับ
ครับผม
ไม่ขอโทษนักมวยก็ชื่นชมนะครับที่ว่ากรรมการเรียกมาแล้วจากเพชรจักรจันทร์
ครับ
แต่ตัวผมเนี่ยผมสาบานเลย ผมไม่รู้จักน้องของจริง
ครับ ครับ
ครับผมไม่รู้จักจริงแต่แต่ชื่นชมที่ได้ยอดมวยผม
ครับ ก็ยินดีกับ
แต่สำหรับผมมีแต่ยินดียินดีแต่คือว่าส่วนตัวผมผมไม่รู้จักจริง
ก็ยินดีกับน้องมัน ครับ
แล้วก็ส่วนตัวผมนะครับอยู่กับวงการมวยมาเกือบสามสิบปี
ครับ
ครับอยู่กับต่อยมวยมาเห็นยอดมวยเห็นอะไรครับ
ครับ ส่วนมากที่ที่ได้ไปเนี่ยรุ่นก่อนๆเนี่ย
แต่ทุกวันนี้ รุ่นก่อนคือว่าสุดยอด
อืม
สุดยอดมากมวยเงินแสนสองแสนค่าตัวเข้าระดับไม่เท่าไหร่คือว่ามัน
ต้อง ต้องเข้า ต้องเข้าอันดับนะ
มันต้องแบบว่าข้ามศึกไปบ้างต่อยคู่เอกเป็นมวยค่าตัวหลายๆแสนเป็นคน
ครับ อืม
พูดง่ายๆคือว่าแฟนมวยยอมรับ
อืมอืมอืม
ไม่มีข้อกางขา
ใช่ครับ
ครับแล้วก็นักมวยในคนในวงการมวยจะรู้จักคนนี้
อืม
สมควรที่จะได้
อืม
ทุกวันนี้คำว่าเสน่ห์มนต์ขลังมันไม่มีมันไม่มีแล้ว
นะ ครับ
แม้แต่แชมป์มันก็ไม่มี
ครับ
นึกอยากเอาใครชิงนึกอยากเอาใครเป็นแชมป์มันมันก็เอาชิงกันทุกวันนี้
ครับ
นั่นแหละ
สมัยก่อนนี่กว่าจะได้กว่าพี่หลองเนี่ยแชมป์ช่องเจ็ดเนี่ย
โอ้ยา กว่าจะได้แชมป์ต้อง
กว่าจะได้ชิงแล้วก็แชมป์เวทีลุมพินีนี่กว่าจะได้ชิงเนี่ย
ทุกเวทีลุมพินีด้วยประเทศไทยด้วยกว่าจะกว่าจะติดหนึ่งในสิบกว่าจะชนะเอ่อติดหนึ่งในสิบคุณต้องฟอร์มดีด้วย
ครับ ฟอร์มดีไม่แพ้ใครเลยนะ
ชนะสองครั้งสามครั้งคุณค่อยได้ชิง
ใช่ถึงถึงมีโอกาสได้ชิง
ครับ ใช่ถึงมีโอกาสได้ชิงแล้วก็ คำว่ายอดมวยนี่หนึ่งข้ามศึกสองต่อยระดับคู่เอก
ครับ
มวยเงินแสนบุญเนี่ย
ครับ
ข้ามศึกไปต่อยแต่ทุกวันนี้มันก็มีโควิด
ครับ
แล้วจะต่อยมวยเงินแสนใครจะจัดก็มวยห้ายกก็ลำบากหน่อยแต่คือว่าต้องให้แฟนมวยยอมรับคำว่ายอดมวย
ครับ ครับ
มันค่อยมีมนต์ขลังมนต์เสน่ห์
ครับ
กว่าจะได้แชมป์กว่าจะได้ยอดมวยมาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ขอพูดแค่นี้พอนะครับนะ
อืม ครับ แล้วแล้วที่มุมมองของพี่หลองระหว่างชายล่าเนี่ยที่น้องไม่ได้ก็พี่หลองมีมุมมอง
ในมุมมองผมว่าชัยล่านะครับผมไม่ได้อวย
มีความคิดเห็นยังไง ครับ
ไม่ได้เข้าข้างค่ายผม
ครับ
ครับ
อันนี้เราพูดตามความเป็นจริงเนาะครับผม
ความจริงผมว่าชัยล่านี่เหมาะสมที่สุด
เหมาะสมครับผม
หนึ่งเขาผ่านมวยดีๆมาเยอะถึงเขาจะได้ต่อยสี่ครั้งห้าครั้งเขาต่อยระดับคู่เอกต่อยระดับพวกทุกคนชื่อเสียงบารมีมวย
ครับ ครับ มวยที่แบบมีชื่อเนาะ
คำว่าบารมีมวย
ครับ
กับอย่าให้คนกลางขาว่าบางคนก็ไม่รู้จักกูไม่รู้จักจริง
ครับ
เออ
จริงแต่บางคนก็
สาบานเลยให้ตายเลยกูไม่รู้จัก
แต่แต่บางคนไม่ไม่รู้จักน้องเพชรจักรจันทร์นะ
แต่ก็ดีใจดีใจกับน้อง ครับก็ดีใจกับน้อง
อันนี้คือผมกับวันฉลองไม่ได้แอนตี้น้องเพชรจักรจันทร์หรือว่าอะไรนะ
ครับครับ ครับมีแต่ดีใจด้วยแหละครับที่กรรมการตัดสิน
ครับ เพราะว่า เอ่อการตัดสินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ทางสมาคมมวย
แต่แต่แต่ทุกวันนี้มันมนต์ขลังมนต์เสน่ห์มันไม่มีแล้วจ้า
นะ ครับ
เอาสามีเอาไป
เนาะ ครับผม
เออเอามาแล้วมาแล้ว
ครับ
เอา
เอ
เอา
อแก้ว ว่าอะไรกับไป